ขอบคุณคุณบุญช่วยสวัสดีครับจากน้องตู่ตะวันสวัสดีพี่บุญช่วยด้วยนะครับ เชื่อไหมนิวัฒน์เนี่ยอยู่กับพี่มานานแล้วนะอยู่กับพี่มาหลายเดือนเกือบจะเป็นปีเหมือนกันนะนิวัฒน์ไม่เคยลงมาคุยกับพี่นะนานๆจะลงมาเม้นคำสองคำนะ ตู่ นิวัฒน์เนี่ยก็รู้จากพี่มานานเหมือนกัน แต่นิวัฒน์ไม่ค่อยลงมาทักนะ เพิ่งจะมาหลังๆนี่แหละ นิวัฒน์จะลงมาทักคำสองคำแล้วก็อยู่ข้างบน รับทราบวันที่13 14 15วันหยุดกลับบ้านเหรอครับ ไม่ได้กลับบ้านนะคะพี่บุญช่วยอยู่ที่ห้องนี่แหละอยู่ที่นนทบุรีนี่แหละค่ะ เล่นสงกรานต์ที่นนทบุรีซอยวัดลาดพฤกษา3นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะปีหน้าน่าจะกลับ ปีหน้าถึงจะกลับบ้านนะคะปีหน้าดูก่อน ปีหน้าก็น่าจะอยู่เท่ากัน13 14 15เหมือนเดิม ถ้าถามผมรักน้องจริงๆเปล่า ถ้าถามผมรักน้องจริงๆเปล่า ตอบว่าใช่ <laughs> ตอบว่าใช่ ใช่ใช่ไหม ก็ดีนะยังมีคนรักเนาะ รับทราบอยู่แถวกรุงเทพเหมือนเดิม ทราบปีหน้าค่อยกลับขอบคุณครับกินอะไรหรือยังครับกินแล้วค่ะมันต้มกับนมเปรี้ยวนะคะ มันต้มกับนมเปรี้ยวนะคะพี่บุญช่วย ถึงหึงห่วงไงถึงหึงทั้ง หึง อ๋อ ทั้งหึงทั้งห่วงใช่ไหม ก็ดีแล้วล่ะ อธิบายความรู้สึกสำหรับที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังหน่อย ชอบเขาที่ตรงไหน อธิบายความรู้สึกว่า ระหว่างที่เราชอบผู้หญิงคนหนึ่ง เราชอบที่ตรงไหน ไม่ต้องการจะเอาน้องมาเป็นเมีย จินตนาการของตู่ที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบผู้หญิงที่ตรงไหน ตอบจริงหรือเล่น เอาจริงๆสิ ถามจริงๆ ชอบในความรู้สึกเราอ่ะ ชอบในความรู้สึกของเรา ที่สื่อออกมาว่าผู้หญิงคนนี้ชอบเขาที่ตรงไหนอะไรเงี้ย